9 วิธีรับมือคน toxic ในที่ทำงานนะครับ ข้อที่1ครับคือมองเป็นธาตุอากาศไปเลยนะครับ คนประเภทนี้นะเขาจะพูดอะไรมาเขาจะนินทาคนนู้นคนนี้นะฮะเอาเรื่องคนนู้นมาใส่คนนี้เอาเรื่องคนนี้มาใส่คนนั้นนะครับ ให้เรามองเป็นธาตุอากาศ หรือว่าไม่ไปต่อแยไม่ไปสนทนากับเขาอะเฉยๆส่วนข้อที่2ครับทำใจยอมรับนะครับว่าเขาเป็นของเขาแบบนี้นะฮะอย่าเอามาใส่ใจนะหรืออย่าเอาเรื่องที่เขาพูดมาใส่ใจ เพราะบางทีเราฟังเรื่องที่เขาพูดเยอะๆเนี่ยจิตเราเนี่ยมันจะเสียคือพูดง่ายๆคือเสียสมอง ถ้าเราทำใจยอมรับว่าเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเขาก็พูดไปเรื่อยคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นนะยอมรับว่าเขาพูดไปเรื่อย แล้วเราจะรับมือเขาได้ ส่วนข้อที่3ครับคือสนใจแต่สิ่งที่ควบคุมได้นะครับ เราหาวิธีแก้วิธีนู้นวิธีนี้วิธีนั้นมาแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่จบ เราเปลี่ยนมาสนใจเรื่องที่เราควบคุมได้ดีกว่า ควบคุมใจเราเองได้ ควบคุมตัวเราออกห่างจากเขาไปได้เนี่ยมันก็จะช่วยได้ครับครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ บางครั้งเราได้ยินเขาเล่าเรื่องคนนั้นคนนี้นะ สุดท้ายจะมาเล่าเรื่องของเรานะครับ ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันบอกว่าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคน เสเพเป็นคนนู่นนี่นั่นนะฮะอันนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอาจจะบอกเขาไปได้เลยนะพี่ไอ้คนนั้นน่ะมันเล่าไม่จริง เรื่องจริงอ่ะผมแม่งโคตรเสเพกว่านั้นอีก อันนี้โคตรเด็ดเลย ผมเคยใช้มาแล้วเจ๋งจริงๆ แนะนำข้อที่5ครับการรับมือคน toxic ตัวแม่นะฮะ เขายิ่งจะตามเราไปอ่ะเราไปตรงไหนก็ยิ่งตามไปพูดตามไปเล่าหรือว่าเอาเรื่องลบๆมาใส่หูเราตลอดนะฮะให้ใช้วิธีนี้เลยครับคุณพี่ครับคุณพี่ใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็ใช้สติครับสตินิดนึงครับ แค่นี้ครับแล้วก็ไปเลยปล่อยเขาไปงงอยู่คนเดียวที่6ครับถ้ามัน toxic มากๆในกลุ่มนั้นที่เราอยู่ตรงนั้นนะมัน toxic โคตรๆเลยคนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูดจนไม่ไหวอ่ะให้เราหลบออกมาครับอาจจะเดินออกไปเฉยๆก็ได้หรือว่าขอตัวแป๊บนึงแล้วไปอยู่ในที่ที่สงบสงบอาจจะมีเราคนเดียวยืนเฉยๆทำใจทำอารมณ์นิดนึงฮะ ตรงเนี้ยจะช่วยให้เราดีขึ้นไม่ละลายไปกับความ toxic ได้เลยนะครับข้อที่7ครับเลี่ยงได้เลี่ยงหลบได้หลบนะครับถ้าเดินมาแล้วเห็นกำลัง toxic หรือว่ายายคนเนี้ยที่กำลัง toxic มาเนี่ยให้เราเลี่ยงไปทางอื่นเดินไปทางอื่นหรือหลบไปทางอื่นหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงครับอย่าเอามาใส่ไว้ในสมองครับเปลืองสมองครับข้อที่8ครับมองโลกอย่างไร้อคตินะครับให้คิดว่าเราอ่ะเป็นคนแบบยิ่งใหญ่อ่ะเรื่องอคติเรื่องลบๆอะไรเงี้ยเป็นเรื่องพื้นๆของคนระดับ ล่างๆทั่วๆไปอ่ะเราอยู่เหนือกว่าเหตุผลหรือเรื่องแย่ๆพวกเนี้ย มันจะช่วยให้เราสูงขึ้นคือทำใจให้สูงขึ้นเนี่ย และเขาก็จะอยู่ต่ำกว่าเราเองอ่ะพวกนี้ก็จะทำอะไรเราไม่ได้ข้อที่9ครับข้อสุดท้ายมองหาความหมายของชีวิตถ้าเราอยู่ในจุดนั้นนะแล้วมัน toxic มากๆมันไม่ไหวให้เรานึกถึงว่าเฮ้ยจุดหมายของเราที่แท้จริงที่เรายังอยู่ตรงเนี้ยอยู่เพื่ออะไรอาจจะเพื่อเงินเดือนที่มันมากพออยู่ตรงเนี้ยมันเงินเดือนมากแล้วมันกดดันมัน toxic อ่ะ weight น้ำหนักดูถ้ามันโอเคมันยังคุ้มค่าอยู่อ่ะเราก็อยู่ต่อไปมันจะมีแรงใจหรือเรามองอีกมุมหนึ่งว่า หา จุดมุ่งหมายใหม่ที่มันใหญ่กว่าพอเราจุดมุ่งหมายเราใหญ่แล้วเนี่ย อะไรมันก็จะทำอะไรเราได้เรายากอ่ะเพราะว่าเป้าหมายมันใหญ่ อะไรปัญหาเนี่ยมันจะเล็กไปหมดเลยนี่ก็คือ9วิธีรับมือกับคน toxic นะครับ ยินดีครับ ปิด EP